สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมีการปรับปรุงตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ก็คือบริเวณบ้านตรงนี้นะครับ ผมมีชั้นวางอยู่ตัวหนึ่งอยู่ข้างๆโต๊ะทำงานนะครับ แล้วก็คือจริงๆอยากจะทำหิ้งพระไว้ตรงนี้นะครับ ไว้มุมนี้แต่ว่าไม่อยากทิ้งตัวนี้นะครับ ก็เลยคิดว่าผมจะทำชั้นขึ้นมา แล้วเหลือข้างบนนี้ก็จะเป็นหิ้งพระเลย โดยที่เอามาครอบตัวนี้ไว้ ตัวนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมแล้วก็เก็บของได้ด้วยส่วนข้างบนเป็นหิ้งพระไปเริ่มกันเลยครับ
ขั้นตอนแรกนะครับผมก็ตัดไม้ที่จะเอามาทำโครง แล้วนำมาประกอบกันนะครับ ครอบชั้นวางของเดิมที่มีอยู่ครับ แล้วจากนั้นก็เอามาขัดด้วยกระดาษทรายให้เรียบเพื่อเตรียมพื้นที่สำหรับทาสี ก่อนทาสีจริงนะครับ ผมก็รองพื้นด้วยสีรองพื้นสำหรับกันเชื้อรา จากนั้นก็ตัดแผ่นไม้มาเท่าขนาดความกว้างความยาวของชั้นวางเดิมนะครับ แล้วก็เอามาขัดให้เรียบ ทาสีรองพื้น แล้วก็นำทั้งสองอย่างเนี่ยครับมาประกอบกันเอาไว้ก่อน จากนั้นผมก็มีแผ่นไม้อัดเดิมนะครับที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับนำมาขัดพื้นผิวใหม่นะครับ ให้มันเรียบเพื่อนำมาติดสติกเกอร์ทำเป็นฉากหลังของชั้นวางพระพุทธรูปครับ จากนั้นก็ตัดไม้อัดนะครับที่จะเอามาทำเป็นชั้นวางพระพุทธรูป ซึ่งจะทำเป็นขั้นไล่ระดับลงมา แล้วก็เตรียมประกอบกัน ก่อนที่จะทาสีเนี่ยก็ใช้ทินเนอร์นะครับ ชุบด้วยผ้าแล้วก็เอามาเช็ดเอาคราบสกปรกออกไปก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มทาสีกันได้เลย ระหว่างรอสีแห้งนะครับของชั้นวางพระพุทธรูปผมก็เอาแผ่นที่จะมาทำเป็น background นะครับของชั้นวางพระพุทธรูปนะครับ ติดสติกเกอร์เข้าไปแบบนี้ครับ แผ่นไม้ที่จะวางเป็น background ด้านหลังเนี่ยผมจะทำเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนบนจะวางพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็ส่วนล่างเนี่ยจะเอาไว้วางปี่เซียะก็เลยติดสติกเกอร์ลายไม้เข้าไปในส่วนล่างนะครับ ส่วนด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ติดสติกเกอร์ลายไม้ทับทั้งแผ่นเลยเพื่อความสวยงามครับ จากนั้นโครงไม้ที่เราทำไว้ผมก็เอามาทาสีขาว ระหว่างรอสีแห้งนะครับ ผมก็ขัดพระพุทธรูปให้เงางามรอไว้ก่อนครับ และก็ได้เวลาประกอบทั้งสองส่วนเข้าด้วยกันครับ และเมื่อทุกอย่างเสร็จก็มาเคลียร์พื้นที่นะครับ ชั้นวางที่ยังรกอยู่ผมก็จะเคลียร์ออกให้หมดเลยครับ จากนั้นก็ใส่โครงไม้เข้าไปครอบชั้นวางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับงานในช่วงนี้นะครับ ก็เรียกว่าจะทำเน้นง่ายไว้ก่อนนะครับ เพราะอุปกรณ์ก็ยังไม่ครบ แถมยังเป็นมือใหม่อีกต่างหากนะครับ มีเรื่องต้องเรียนรู้อีกเยอะแยะเลย คือระหว่างทำเนี่ยมันดูเหมือนจะง่ายนะครับ แต่ว่ามันทำผิดทำถูกลองผิดลองถูกเยอะมากเลยนะครับ กว่าจะเสร็จก็ใช้เวลานานพอสมควร ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะละครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นไอเดียให้กับใครหลายๆคนได้บ้างนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ